ข้อที่ ห้า นะครับเขาบอกว่าจากที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าตัว delta G ศูนย์ F นะครับมีค่าเท่ากับ อาร์ ที log พี โอ ทู ในกรณีของ Ellingham diagram นะครับที่เราเพิ่งจะอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่า Ellingham diagram นะครับจะสามารถแปลงไปเป็น phase diagram ที่เป็น phase ที่มีความสัมพันธ์ระหว่าง stable phase กับออกซิเจน potential แล้วก็อุณหภูมิได้หรือเปล่านะครับ ก็คือแกนเป็น T กับ พี โอ ทู นะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวพี่เพิ่มให้นิดนึงก่อนนะครับ ว่าตัวนี้มันมาได้ยังไงนะครับ สมการความสัมพันธ์ตัวนี้ ก็จากที่เรารู้กันดีอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> นะว่าเดิมนะครับ delta G จะมีค่าเท่ากับ delta G ศูนย์ แล้วก็บวกกับ อาร์ ที log K นะครับ ถ้าในที่นี้เป็นปฏิกิริยาของโลหะที่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน เราได้กลายเป็นโลหะออกไซด์นะครับ ก็ปฏิกิริยาเป็น metal นะครับ บวกกับออกซิเจน แล้วกลายเป็น metal oxide ตัวนี้ค่า K นะครับ ก็จะมีค่าเป็น ผลิตภัณฑ์ก็คือ activity ของ เอ็ม โอ สอง แล้วก็หารด้วยสารตั้งต้น activity ของ M แล้วก็ออกซิเจนตัวในที่นี้เป็นแก๊สนะครับ ก็จะเป็น partial pressure ของออกซิเจน ตัวนี้คูณกัน ทีนี้ในกรณีที่เกิดขึ้นในสภาวะสภาวะมาตรฐานนะครับ ใช้เป็นสารบริสุทธิ์ทั้งหมดนะครับไม่ทั้งหมดตัวของแข็งที่เป็น เอ็ม โอ สอง แล้วก็ M เนี่ยมีสภาวะเป็นของบริสุทธิ์นะครับ เป็น standard ก็จะมีค่า activity เท่ากับหนึ่งนะครับ ของทั้งสองตัวเลยนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งทั้งคู่ และ delta G ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในสภาวะมาตรฐานนะครับ delta G นี้เป็นศูนย์ดังนั้นศูนย์เท่ากับ delta G บวกกับ อาร์ ที log เราแทนตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือแค่หนึ่งส่วน พี โอ ทู ย้ายข้างนะครับ delta G ศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับลบ อาร์ ที log หนึ่งส่วน พี โอ ทู นะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถกระจายได้นะครับ ลบ อาร์ ที log หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้มันหารกันอยู่นะครับ เราก็จะกลายเป็นลบ log พี โอ ทู ได้นะครับ ทีนี้ลบ log หนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เราก็จะได้ว่าเป็นลบ อาร์ ที ลบ log พี โอ ทู นะครับ ทีนี้ลบกับลบเนี่ยไปเจอกัน มันก็จะตัดกันนะครับ กลายเป็น กลายเป็นบวกนะครับ เราก็เลยได้ delta G มีค่าเท่ากับ อาร์ ที log พี โอ ทู ซึ่งก็เป็นตัวสมการนี้นะครับ ทีนี้ตัว Ellingham diagram เนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไงนะครับ อันนี้พี่ขออนุญาต add รูปขึ้นมาเลยนะครับ เนื่องจากว่าน่าจะวาดไม่ไม่ไหวนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับเป็นตัว Ellingham diagram นะครับ เราลองดูความสัมพันธ์นะครับ เส้นกราฟต่างๆเนี่ยก็คืออันนี้คือของโลหะชนิดเดียวนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับตัวกราฟก่อนหน้านี้อ่ะสังเกตว่าถ้าโลหะมีการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนความชันนะครับ ตัวนี้ความชันจะเปลี่ยนไป เนื่องจากเอ่อโอเค ไม่เป็นไร <laughs> มันจะเริ่มเยอะเกินไปอ่ะ อันนี้เนี่ย เป็นการพลอตระหว่างอุณหภูมิ แล้วก็พลังงานอิสระของกิฟส์ใช่ไหมครับ delta G ศูนย์ F พลังงานอิสระของกิฟส์ที่เปลี่ยนแปลงไป พลังงานอิสระมาตรฐานของกิฟส์ที่เปลี่ยนแปลงไปของการเกิดเป็นสารประกอบของโลหะออกไซด์ชนิด M นะครับ M บวก โอ ทู ได้ เอ็ม โอ ทู เส้นกราฟแต่ละเส้นกราฟก็คือตัวปฏิปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยที่สารตั้งต้นเนี่ยมีสถานะต่างกันนะครับ ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส ทีนี้เนื่องจากว่าตัว delta G ศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับ อาร์ ที log P ดังนั้นแกนนี้นะครับ แกน y เนี่ยเราก็แทนค่าเป็น อาร์ ที log P ได้เลย ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเฟสที่มีความสัมพันธ์ระหว่างอะไรครับออกซิเจน potential แล้วก็ temperature นะครับ อุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสกับ partial pressure ของออกซิเจนนะครับ ความดันของออกซิเจน ทีนี้เราลองมาดูแนวโน้มของกราฟตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ไม่ดูตัวบนนะครับ เราไม่พิจารณาเรื่องออกซิเจนก่อนนะครับ เราดูแค่อุณหภูมิอย่างเดียว ตัวเฟสจาก Ellingham diagram เนี่ยเราสามารถแปลงมาเป็น phase diagram ได้ก็คือ จากอุณหภูมิต่ำๆนะครับ เราสังเกตได้ว่าโลหะของเราเนี่ยจะเป็นของแข็งใช่ไหมครับ เมื่ออุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยโลหะของเราก็จะเกิดการหลอมเหลว ตัว S เนี่ยก็จะกลายเป็นตัว L นะครับ โลหะหลอมเหลว และอุณหภูมิสูงขึ้นอีกนะครับ โลหะของเราก็จะกลายเป็นสถานะแก๊สนะครับ ทีนี้พื้นที่ด้านบนนะครับ โลหะออกไซด์เนี่ยมายังไง ก็คือถ้าเราพิจารณาที่ความดันนะครับ ในกรณีที่กราฟอยู่บริเวณล่างๆนะครับ ตัวความดันของออกซิเจนน้อยงั้นแสดงว่าในบรรยากาศเนี่ยมีออกซิเจนน้อย เมื่อมีออกซิเจนน้อยเนี่ยโลหะของเราก็ยังอยู่ในรูปของโลหะอยู่นะครับ ไม่ได้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน แต่ถ้าความดันของออกซิเจนเพิ่มสูงขึ้น นั่นหมายความว่า มีปริมาณออกซิเจนเพิ่มขึ้น เมื่อปริมาณออกซิเจนเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวโลหะของเราเนี่ยก็จะสามารถมีโอกาสสูงขึ้นนะครับ ที่จะทำปฏิกิริยากับทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับออกซิเจนในบรรยากาศแล้วกลายเป็นโลหะออกไซด์นะครับ ตัว พี โอ ทู เพิ่มเนี่ย เอ็ม โอ ทู ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ทีนี้แนวโน้มนะครับในการเกิดออกไซด์เนี่ยสัดส่วนเมื่อโลหะเป็นของแข็งของเหลวและก๊าซเนี่ยจะมีความแตกต่างกันกล่าวก็คือ ถ้าเราพิจารณาตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าความดันของออกซิเจนเนี่ยเท่าเท่ากันนะครับอ่ะตรงนี้ ความดันของออกซิเจนมีค่าค่าหนึ่ง อุณหภูมิต่ำๆเนี่ยโลหะของเราจะเป็นไงครับ เป็นออกไซด์เลย แต่ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเป็นไงครับ อุณหภูมิประมาณนี้เนี่ยโลหะของเรายังเป็นโลหะหลอมเหลวอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นออกไซด์นะครับ ตัวนี้ก็ลองดูเทียบกันกับตัวพลอตของตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานอิสระเนี่ย เราสังเกตว่าโลหะส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับ ในกราฟตัวนี้เนี่ยยกเว้น ยกเว้นแค่ตัวคาร์บอนนะครับ C บวก โอ ทู ได้เป็น ซี โอ ทู แล้วก็ C บวก โอ ทู ได้เป็น ซี โอ ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวเป็นไฮโดรเจนได้เป็นน้ำ แล้วก็ตัวนี้ ซี โอ ได้เป็น ซี โอ ทู เนี่ย มีความชันที่ เอ่อไม่เหมือนกันกับตัวโลหะออกไซด์นะครับ โดยส่วนใหญ่โลหะออกไซด์เกือบทั้งหมดก็คือเมื่ออุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ลองดูค่า delta G ครับ อุณหภูมิต่ำๆค่า delta G ติดลบมากประมาณหนึ่ง อุณหภูมิเมื่อเพิ่มสูงขึ้น delta G จะเป็นไงครับ ติดลบน้อยลงน้อยลงน้อยลง งั้นแสดงว่าเสถียรภาพของโลหะออกไซด์เนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นโลหะจะไม่กลายเป็นออกไซด์ ออกซิเจนจะไม่ชอบจับกับตัวโลหะ แล้วกลายเป็นสารประกอบออกไซด์นะครับ ตัวนี้ ดูจากแนวโน้มตัวนี้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการแปลงตัว Ellingham diagram มาเป็น phase diagram ได้นะครับ